Together, come on. สองสามนาทีนะ เตรียมความพร้อมเลยจิบน้ำเข้าห้องน้ำเร็วแล้วมา
Remember how we defend in the box. The first one in zone, the second one marking him. Communicate. If he changes the position, communicate run and nine.
Changsuek Far From Home อี พี นี้ ทีมงานจะพาไปเจาะลึกถึงรากฐานช้างศึกจูเนียร์สู่ภารกิจ แบกอายุลุยศึก U ยี่สิบสาม ชิงเจ้าอาเซียน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ย้อนกลับไปช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นคือครั้งแรกที่แฟนบอลชาวไทยมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับโค้ชหนุ่มจากสเปนนามว่า ซัลบาดอร์ บาเรโร กาเซีย ซึ่งณขณะนั้นเจ้าตัวได้รับมอบหมายให้เข้ามาดูแลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ และ สิบหก ปี พร้อมกับทีมงานแอคโคโนท่านอื่นๆ เฮดโค้ชสเปนรายนี้ให้ความสำคัญกับรายละเอียดของคุณภาพมากกว่าปริมาณ โดยเฉพาะการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาฝีเท้า นักเตะระดับเยาวชนที่ต้องเข้มข้นและได้น้ำได้เนื้อจริงๆ มากกว่าที่จะใช้เวลา สอง ชั่วโมง เพื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ขาดการใส่ใจ เพราะนั่นคือสัญญาณอันตรายที่อาจส่งผลให้นักเตะระดับเยาวชน ขาดความกระหาย จนไม่สามารถทำผลงานได้ดียามลงแข่งขันจริงๆ
Of course, they will be the leaders that everyone must to follow, but we need the teamwork and the responsibility from the twenty-eight plus all the staff to go in the same direction.
ทัศนคติและความเป็นมืออาชีพ คืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ซาวบ้า พยายามทุกวิถีทางเพื่อทำให้แข้งดาวรุ่งบ้านเรา ได้ตกผลึกเพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เมื่อมีทัศนคติที่ถูกต้อง เราก็จะก้าวไปสู่คำว่ามืออาชีพโดยปริยาย ทำอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นเรื่องปกติ มันอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนทันทีในวันนี้ แต่บางอย่างมันย่อมต้องใช้เวลา แต่ถ้าไม่เริ่มลงมือทำในวันนี้ เราก็จะเสียโอกาสไปมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละคือค่าเสียโอกาสที่เราไม่สามารถจะเอากลับคืนมาได้
It's clear today we can see the result of the long term, and I want to say thank you uh, for the F A Thailand to believe in the long term, because today we can see after four years playing together, the three midfielders, Frank, Lang, and some others that join, they, they know how to play already. So that's why we, we can dominate the game offensively and create chances. But again, we need to improve defensively.
เราต้องกล้าที่จะให้นักเตะอายุน้อยได้มีโอกาสสัมผัสเกมระดับนานาชาติ การได้เจอกับนักฟุตบอลต่างชาติที่มีอายุมากกว่า เรียนรู้วิธีการเล่น เพื่อให้ตัวเขาได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง การมีเวทีให้กับเยาวชน ถือเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการพัฒนา การมีเป้าหมายระยะสั้นเป็นเรื่องดี แต่เป้าหมายระยะยาวก็เป็นสิ่งสำคัญ เราต้องการพัฒนานักเตะเหล่านี้ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในระยะยาวให้ได้ เราขอเป็นกำลังใจให้ทัพนักเตะและทีมงานทัพช้างศึก ยู สิบเก้า ทุกคน กับการลงทำศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ อยากให้น้องๆทุกคนมั่นใจ และรับรู้ไว้ว่าถ้าคุณเก่งพอ คุณก็แก่พอ เช่นเดียวกับการเป็นกำลังใจให้ ซัลบาดอร์ บาเลโร กาเซีย จากผู้วางรากฐานช้างศึกจูเนียร์ สู่ภารกิจแบกอายุลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงเจ้าอาเซียนครั้งนี้ของซาลบา จะสำเร็จหรือไม่ เรามาร่วมส่งใจให้ทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ไปพร้อมๆกันนะครับ
เรามีบัตรช้างศึก Rabbit Card เอาใจคอบอลทีมชาติไทย กับลวดลายสุด limited ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่ Facebook ช้างศึก และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดสินค้ามีจำนวนจำกัด